ตอนนี้จะไปกินของแซบก่อนจะบินกลับกรุงเทพนะครับก็คือร้านที่ต้องไป บริเวณอุบลเมืองเก่านะครับ
มาถึงแล้วลาบคุณเหมียวนะฮะโซนอ้าเมืองเก่าอุบลราชธานี ลาบคุณเหมียวอุบล เลิศเลิศจึงๆมาถึงแล้วอยากกินลาบกินที่ไหนปักหมุดให้แล้วครับเกินสิบวิ แรงมากทุกคนว้าว ว้าวเป็นไงล่ะ นี่จะลองกินแบบที่ไม่จิ้มอะไรก่อนนะทุกคนว้าวนะฮะ
อินเดียบไหวแล้วเมื่อวานกินไปแล้ว
โอมากาเสะไหมมึง
ตอนนี้จะไปกินของแซบก่อนจะบินกลับกรุงเทพนะครับก็คือร้านลาบคุณเหมียวอันนี้อยู่ใน list ร้านที่ต้องไป บริเวณอุบลเมืองเก่านะครับอ่านชื่อผิดแน่ๆเพราะว่ามันสะกดแปลกๆมีหอนำมอและมี จัตวาด้วยอ่านไงอะแหมวเหมียวเดี๋ยวไปถามที่ร้านกันนะฮะร้านนี้มีกิมมิคก็คือว่าเป็นอาหารอีสานที่ดูแบบ glamorous ขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ทุกคนก็คือแบบรีวิวดีล่าสุดพี่จูดี้จองคะแนนไปกินแล้วเราก็ตามไปบ้างลื่นไหลเลือกไหลไปกับเทเทส
มาถึงแล้วลาบคุณเหมียวนะฮะโซนอ้าเมืองเก่าอุบลราชธานี
อ๋อ มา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 ร้านมันดูแบบแดงๆแกล้มๆนะฮะแกล้งๆสวัสดีครับห้องแอร์ข้างบนใช่ไหมครับผมขึ้นได้ไหม ครับ เขาก็มีครัวโชว์กันตรงนี้เลยเริ่มมา แล้วลงมาถ่าย อืมห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงก็คือมีกิมมิคสุดๆบักหำกับอีหลา เลือกไม่ถูกเลยแฮะ อีหลาก็อยากเป็น แต่ว่าบักหำก็ก็เป็นอยู่เนาะเอาไงดีอ่ะ พวกลาบหรืออะไรที่มันสามารถแบบ จุ่มๆกินกับข้าวเหนียวได้อะมีแนะนำไหม
มีน้ำตกครับพี่น้ำตกหมู
อืม
น้ำตกหมูน้ำตกเนื้อครับพี่
ลาบ กับหมูน้ำตกแนะนำเป็นหมูน้ำตกมากกว่าใช่ไหม
น้ำตกหมูครับ
น้ำตกหมู น้ำตกหมูก็ได้ครับแต่ขอเป็นเผ็ดน้อยได้ไหม
ได้ได้ครับพี่เป็น
หรือแยกพริกมาให้พี่เลยแล้วพี่กินแบบเด็กอนุบาลเลย
อ๋อได้ครับผมเดี๋ยวผมโน้ตไปให้ก็ได้ครับเป็นน้ำตกหมูนะครับ
<laughs> ขอบคุณ อืมอันนี้ก็แบบจิ้มจุ่มๆกับข้าวเหนียวได้เนาะ อุ้ยแล้วอันนี้มันมีเมนูไอ้นี่พวกนี้นี่ก้อยอ่ะ
ก้อยแจ่วคั่วก็ คนคนสั่งเยอะนะครับพี่
แปลว่าอะไรอ่ะเป็นเนื้อ
ใช่ครับเป็นเนื้อ
เหมือนเสือร้องไห้เรามาทำก้อยอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่ใช่ครับพี่ แต่เป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้น
พี่เปลี่ยน พี่เปลี่ยนพี่เปลี่ยนจากจากน้ำตกเป็นก้อยเสือเพราะว่าแต่แบบแยกพริกมาให้พี่หน่อยได้ไหม
อ๋อได้ครับผม
เอาแค่นี้ก่อนแล้วนะครับแล้วก็เอาน้ำอัดลมครับผมโค้ก
เป็นน้ำโค้กนะครับพี่
ครับใช่ อินเดียบไหวแล้วเมื่อวานกินไปแล้ว
ครับ
<laughs> ได้น้องเป็นเหยื่อของเทยเทสแล้วอีกหนึ่งนะฮะ ลาบอะไรนะ
ลาบคุณแมวครับ
ลาบคุณแมวลาบคุณแมวอุบลนะคะได้เป็นเหยื่อใน subscriber ของเราด้วย บรรยากาศร้านจึ้งๆครับไปไวๆแบบไม่ติด พี ดี พี เอ อันนี้คือชั้นสองนะทุกคนมีแอร์แต่ถ้าสมมติแบบใครไม่ติดร้อนอย่างเราเนี่ยก็ไปนั่งข้างล่างได้ชิวๆเลยมาฮะเมื่อกี้สั่งไปแล้วนะครับเป็น signature ของร้านก็จะเป็นเออ ซินดาด ข้าวผัดมันเนื้อแล้วก็เนื้อสิบวีนะครับเป็นสามเมนูที่ต้องสั่งเป็นร้านน้องใหม่มาแรงซึ่งปรากฏว่าเราก็ไปหาเจอในเพจที่เขาแบบรีวิวอัปเดตนะครับร้านใหม่ๆแล้วก็ร้านดีๆในโซนเอ่อเมืองเก่าอุบลซึ่งจะบอกว่าจะเป็นโซนที่สามารถเป็นเอ่อเขาเรียกเป็นย่านเศรษฐกิจได้เลยเขาเรียกว่าเป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์เพราะในถนนเส้นนี้นะครับในย่านนี้ก็จะมีแบบ art gallery เนี่ยที่เป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเนี่ย ไม่น้อยกว่าเก้าแห่งอันนี้จากข้อมูลถ้าผิดถ้าเพี้ยนได้เนี่ยก็สามารถที่จะแบบเออเขาเรียกว่าอะไรเออคอมเมนต์บอกต่อกันได้นะครับว่าข้อมูลที่ถูกต้องคืออะไรมันจะกลายเป็นถนนเขาเรียกว่าอะไรเส้นสร้างสรรค์คล้ายๆแบบเจริญกรุงหรือแบบเชียงใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็ถนนศรีจันทร์ของขอนแก่นอะไรทำนองเนี้ยเออมันก็จะกลายเป็นแบบ art art นิดนึงอะไรเงี้ยก็จะมีความอินดี้มีความอะไรแล้วก็อันนี้เป็นร้านลาบใหม่ อุบลมาถึงแล้วอยากกินลาบกินที่ไหนปักหมุดให้แล้วหรือหลายหลากหลายไปกับเทยเทส product ไหนร้านค้าไหนสินค้าไหนที่ดูแล้วน่าสนใจแต่ยังไม่แน่ใจให้เธอช่วย test วันนี้เอาจริงๆอ่ะแบบอยู่อุบลวันที่ห้าก็เริ่มรู้สึกว่าแบบพักก๋วยจับยวนก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เก็บปากหม้อคือต้องพักก่อนเลยมีคำถามในใจว่าถ้าอาหารอีสานของอุบลกินอะไรวะอะไรเงี้ยก็มานั่งคิดเออมันต้องมีร้านลาบร้านเนื้อดีๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยลองหาทำการบ้านมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออยากมาโซนเมืองเก่าว่าแบบอัปเดตปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเผื่อว่าหลายคนมีแผนเที่ยวช่วงแบบปลายฝนต้นหนาวช่วงแบบส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อะไรเงี้ยเนาะเผื่อจะได้แบบเป็นลายแทงสำหรับการมาเที่ยวที่นี่นอกจากนี้จะบอกว่า มีร้านอาหารดีๆนะแล้วก็มีแบบว่ามี street art ให้เดินดู art gallery ให้เดินดูแล้วเนี่ยก็จะมีในส่วนของแบบร้านขนมที่ตอนนี้คือเวอร์สุดๆคาเฟ่ในโซนนี้มีไม่ต่ำกว่าสิบร้านที่แบบเป็นร้านทั้งแบบเก่าแล้วก็ใหม่คือสามารถมาจอได้เลยและที่สำคัญอุบลตอนนี้มีบาร์ลับแล้วนะคะเดี๋ยวมารอบหน้าเจอกันแน่นอนเชื่อหรือไม่ร้านนี้อาหารลงไวมากเป็นไง
อันนี้เป็น signature ของร้านครับ
ครับผม
เป็นเนื้อสิบปีนะครับ
เนื้อสิบวิ ขาดเกินกว่านี้ก็คือไม่ใช่แล้วนะ ว้าวว้าวว้าวมีไข่ดองด้วยว่ะทุกคน อืม ก้อยคั่วสุกหืม หอมมาก อืม ใครเป็นแบบสาวก เก้าสิบ นะทุกคนที่ร้านนี้คือเปิดเพลงแบบ T-pop ยุค เก้าสิบ ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลิศว่า จกลาบแกมแกลมกันทุกคน <laughs> อันนี้เป็นเนื้อสิบปีอุ้ยมาอุ้ยอุ้ยทุกคนตายแล้วว้าว อันนี้เป็นแบบเอ่อคั่วคั่วสุกนะครับเป็นลาบคั่วสุกนี่เป็นไงล่ะนี่แหละนี่แหละไม่หกไม่หก เอออุ้ยอุ้ยแกมแกลมมากทุกคนว้า มีไข่ดองมาให้ว่ะทุกคน โคตรเวอร์แล้วลองนึกภาพข้าวเหนียวร้อนๆอยู่ในมือเราแล้วครับพร้อมยังลุยหรือหลายๆไปกับเทยเทสกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะคะ ไข่ดองเวอร์ปะก็กินแบบจิ้มอืมแค่คิดก็ อื่นใดเลยก็คือขอแบบประเดิมเนื้อสิบวิ <gasps> อันไหนกินกับอะไรเนี่ยงงไปหมดละเดี๋ยวล่ะ อันนี้จะลองกินแบบที่ไม่จิ้มอะไรก่อนนะทุกคนว้าวนะฮะ อืม ดีในส่วนของไข่ดองว่ะทุกคน อยากได้ข้าวเหนียวแล้ว งานข้าวเหนียว อืม เวอร์ไปอีดอกคืองานดีสุดๆว้า ตัวจบ ไปค่ะข้าวเหนียว ปั้นนะคะงานนี้ต้องใช้มือสุดๆนะคะ ไปค่ะนักสู้พันข้าวเหนียวทุกท่านอืม อืม นี่แน่มามาปอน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 โอมากาเสะไหมมึง อืม อืม ถูกต้อง ลาบคั่วต้องกินอย่างนี้ อืม ว้าว มันจะเป็นเนื้อติดมันนิดๆมันก็จะแบบมีความแบบไม่ ไม่ติดแคล อันนี้คือคั่วสุกนะฮะทุกคนว้าวเป็นไงล่ะ ป้อนไหมป้อนไหมงำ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  อืม อุบลคอมพลีทมากได้จกลาบในที่สุด วัวเสือว้าวกลับมาที่งาน เนื้อดาดสิบวิ เราจะกินกับไข่อันนี้ด้วย <coughs> กินกับไข่ดอง อืม นัวนัวอืม อาหารส่วนใหญ่เขาจะมาพร้อมผักเยอะอยู่แล้วทุกคน หรือถ้ามันไม่ได้มาในเมนูเขาก็จะเป็นผักแกล้มอย่างเงี้ยก็ให้มาเยอะอยู่แล้วใครที่ enjoy ผักเมืองนี้คือ complete สุดๆนะฮะ ไปต่อสี่รออะไรล่ะครับ ไปไปไป เนื้อที่นุ่มที่สุดของร้านก็คือเนื้อสิบวิทุกคนควรมาลองมันนุ่มจริงๆว้าอยากได้เบียร์สุดๆอยากได้น้ำเก๊กฮวยบูดสุดๆนะคะคิดถึงเบียร์
เบียร์บ่ไหวแล้วเมื่อวานกินไปแล้ว
ถูกต้องฉันเป็นสะใภ้อีสานได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าฉันจกข้าวเหนียวเป็นจ้าจกลาบเป็นจ้า งำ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  เห็นมาจานแบบนี้เขาทำแบบว่าล้นๆนะทุกคนคือมันกินอิ่มแน่ๆชิ้นเขาไม่เล็กนะจ๊ะ เนี่ยอันนี้คือเนื้อหั่นหนึ่งชิ้นเขามาสำหรับการทำเนี่ย ไม่เล็กนะจ๊ะไม่เล็กนะจ๊ะ อืมเราค้นใน Google ว่าร้านอาหาร เว้นวรรค เมืองเก่าอุบลและอัปเดต สองพันยี่สิบสี่ มันจะมีลิงก์บ้านฟ้าอันหนึ่งที่แปะทั้งหมดทั้งมวลว่าเขาทำเป็นแมปมาให้เลยว่าโซนเมืองเก่ามีอะไรบ้าง ร้านอาหาร สถานที่มู อาร์ตแกลเลอรี่ และรวมไปถึงร้านขนมคาเฟ่ต่างๆ บาร์อะไรต่างๆ มีครบหมดเลย เดี๋ยวแชร์ให้ในคอมเมนต์ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเรื่องหลายๆหลายไปกับเทยเทสค่ะ ไม่อยากให้ส่วนไหนเหลือเลยอะมันเข้มข้นอร่อยไปหมด มันเลยเป็นที่มาว่าทำไมต้องเป็นแบบจกนึกออกไหมโอ้ตัวตรงตัวโอ้ดูคำนี้นี่ สะออนน้อง <laughs> สะออนน้อง อืม ไปฮะสะใภ้อุบลโนหนึ่งพร้อมหรือยังไป ไข่ดองน้ำปลากินกับเนื้อสิบวิโอ้ อร่อยจนเครียดเทคนิคคือทำงี้ นิ้วโป้งฮะเปิบเข้าไป แองต้องสอนกินกันด้วยวะเอาไม่แน่เธอเผื่อเธออยากจกลาบ เข้าวงการจกลาบกันค่ะสอนกันไหมคะหรือหลายหลายไปกับเทยเทสนะ ไม่อยากให้มันเหลือไว้เลยอะเพราะว่า อร่อยมาก อืม อยากให้เหลือ เหลือแม่ตีนะ สองชิ้นสุดท้ายไปฮะ อู้หู ใครมันจะรับเราเป็นสะใภ้ได้แกดูกินขนาดนี้ <laughs> ฉันกินสิบห้านาทีเองอะแกกินเร็วมาก หมดแบบไม่เหลืออะไรจริงๆอะหมดแบบหมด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 เหลือแต่ผักเคียง <laughs> กินหมดนะคะทำเป็นเล่นฝากกันไว้นะคะลาบคุณเหมวอุบล เลิศเลิศจึงๆร้านแบบเปิดไปถึงประมาณแบบปีสองปีอะไรเงี้ยแต่เป็นร้านใหม่มาแรงมากๆทุกคนมาที่อุบลตามมากินได้เลยแล้วย่านนี้เป็นย่านที่เออ วัยรุ่นต้องรักอ่ะเขาจะเข้ามาปะไม่ใช่เป็นเมืองแก่เป็นเมืองพุทธอะไรอย่างเงี้ยแบบที่ทุกคนเข้าใจนะสมัยก่อนเป็นเรื่องราวแบบนั้นจริงๆแต่ตอนนี้ก็คือแบบวัยรุ่นมาเที่ยวได้จ้านะฮะฝากไว้ด้วยนะคะร้านลาบคุณเหมว โซนเมืองเก่าอุบลราชธานีแล้วไปกินขนมกันต่อลื่นไหลหลากหลายไปกับเทยเทส